สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้ก็อยู่กับ เสียแพรครับ นี่ขับเองเลยวันนี้ หลังจากที่เจ็บหนักครับ เจ็บตัวหนักเลย เจ้าสมพงษ์ <laughs> เสียแพรบอกกูอีหยังวะ อ่ะประเดิมครับทดลอง หลังจากจอดซ่อมตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ครับ ช่วงช่าง หยุดสงกรานต์พอดี นี่ก็เพิ่งใส่ปั๊มเสร็จครับ เจ็บหนักอยู่ครับเจ้าสมพงษ์ นิ้วขาดครับ นิ้วปั๊มไฮดรอลิก ขาดนะครับขาดหมดเลย ไม่รู้ยังไงไม่รู้เป็นเพราะอะไร <laughs> น้ำมันไฮดรอลิกก็ไม่ขาดครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงขาดเนาะ ก็เพิ่งทำเสร็จครับนี่ช่างเพิ่งไปนี่ก็เริ่ม test ระบบแล้ว ดูครับคราบน้ำมันยังอยู่เพิ่งใส่เสร็จเมื่อกี้ครับเติมไฮดรอลิกอะไรเรียบร้อย ดูมุมนี้กันบ้างครับ ทำงานชั่วโมงครับ วันนี้ เพิ่งทำเสร็จครับเนี่ย เพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อกี้เอง ก็เลยลองระบบอ่ะ เสียแพรขับเองเลยครับ วันนี้คนขับไม่ได้มาแล้วกระเทินครับกระเทิน น่าจะเริ่มงานพรุ่งนี้ จริงๆงานชั่วโมงก็เยอะครับเสียแพร งานชั่วโมงเยอะ กะจะไม่หยุดสงกรานต์นะครับช่วงสงกรานต์กะจะไม่หยุดเลย แต่ดันมาแมคโครพังพอดีครับ หมดเยอะเหมือนกันครับน่าจะหมดไป เกือบครึ่งแสนได้ ธรรมดาครับรถใช้งาน มีพังบ้างมีอะไรบ้างเนาะ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับนิ้วมันขาดเนี่ย ถ้าว่าไฮดรอลิกขาดก็ไม่ใช่ครับเสียแปลว่าไฮดรอลิกก็ไม่เคยขาด แต่ปั๊มนิ้วมันขาดครับ เพิ่งยกปั๊มใส่เสร็จเมื่อกี้เลยครับนี่ กะจะไม่หยุดสงกรานต์ครับ หยุดจนได้ จริงๆแล้วจะบอกว่างานชั่วโมงก็เยอะครับ กะจะทำข้ามปีสงกรานต์ <laughs> กะจะทำข้ามสงกรานต์ไปเลยเพราะว่าช่วงสงกรานต์นี้หยุดก็ไม่ได้ไปเล่นน้ำไหนครับ น้ำเขาก็งดเล่น ไปไหนก็ลำบากครับโควิด จอดอยู่ตรงนี้เลยครับตั้งแต่นู่นแหละ น่าจะจอดอยู่ตรงนี้ได้ 2-3 วันครับ ใส่เมื่อกี้ใหม่ครับ อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้อง มาดูมุมนี้กันบ้างครับ ปกติก็จะมี จันสนครับเป็นมือปืนให้เสียแพรครับก็จะขับประจำ ช่วงไมโครเสียก็ไป รับจ็อบครับอีกเจ้าหนึ่ง น่าจะมาพรุ่งนี้แหละเริ่มงานครับ แต่แพรเห็นว่า มองรถใหม่อยู่ครับ แต่ช่วงนี้มันก็เริ่มจะมีฝนมีอะไรมาแล้ว ก็เลยน่าจะรถใหม่น่าจะยัง เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเอามาก็ ถ้าเกิดมาช่วงฝนตกไม่มีงานก็ยังว่าแล้วครับค่างวดก็น่าจะหลายหมื่นนะครับ ก็เลยน่าจะใช้คันนี้ไปก่อน ตอนแรกเห็นว่าจะไปเอา แคปหรืออะไรนี่แหละ ต้องรอชมครับ มีรถใหม่แน่นอนทีมงานนี้เสียแพรซุ่มไหมครับ น่าจะยังไม่เอามาหรอก เนี่ยครับแมคโครทำงานชั่วโมงแบบนี้ก็แกก็ไม่ค่อยได้เดือดร้อนเท่าไหร่เพราะว่า รถดำก็ของเจ้าของทั้งหมดครับ6 คัน 7 คัน ไม่แน่ใจครับ6 คัน 7 คันนี่แหละมั้ง รถเจ้าของทั้งหมดเลยครับ จ้างแต่ลูกน้องนะครับ ไม่ต้องกังวลกับเรื่องรถร่วมให้ปวดหัวครับ ทำงานชั่วโมงก็ จอดครับ แต่ก็จะปวดหัวกับลูกน้องหน่อยครับเพราะว่าลูกน้องเยอะ น้อง 6-7 คนครับ ทั้งแมคโครทั้งรถดำทั้งรถไถหลายคนอยู่เกือบ10อ่ะ แต่ก็ยังดีกว่าปวดหัวกับรถร่วมนะครับ นี่ก็แค่เคลียร์กับลูกน้องครับคนขับ ถ้าอย่างรถร่วมเยอะพอเราไปทำชั่วโมงบางรถร่วมก็ไม่เข้าใจก็วุ่นวายครับ แบบนี้นี่งานดินยังไม่เข้าก็ หางานชั่วโมงทำไปเรื่อยๆครับ ก่อนมีแมคโคร2 คันครับเสียแพรเนี่ย มีแม็กทีด้วยมีแม็กไฟด้วย ทำไปทำมาค่อนข้างจะ ปวดหัวหน่อยครับเพราะว่าต้องแบ่งทีมนู้นทีมนี้ ต้องวิ่งหางานวิ่งเก็บเงินวิ่งดูลูกน้องอู ปวดหัวเหมือนกันครับ ก็เลยหันมา ดูแลทีมเดียวก็จะคงจะดีกว่า ก็เลยขายมาร์คไฟครับเอามาร์คทีไว้ใช้ แล้วก็ขายมาร์คทีครับมาซื้อคันนี้ ทำไปทำมาทำคันเดียวน่าจะดูแลได้ทั่วถึงกว่าครับถ้า2 ทีมก็จะวุ่นๆหน่อย นี่ครับนี่ก็จะเป็นอาการหลังจาก เจ็บตัวนะฮะ หลังจากที่ซ่อมปั๊มใหม่นะครับก็อาการก็เข้าที่เข้าทางปกติเหมือนเดิมครับ ทำงานเหมือนเดิม ก็เร็วอยู่ได้ล่ะ จริงๆแล้วเสียแพรก็ อยากขายครับคันนี้ อยากขาย แล้วก็มีคนมาให้แล้วด้วย แต่ก็ยังไม่ขายครับ เพราะว่าถ้าขายไปแล้วก็ ช่วงนี้มันงานมันใกล้จะหมดแล้วครับถ้าไปเอารถใหม่มาก็เอามาส่งงวดอย่างว่าแล้วเนาะ ก็เลยใช้คันนี้ไปก่อนครับ คันใหม่ก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน ก็ถือว่าทำงานดีอยู่ครับ เปลี่ยนเมื่อกี้ใหม่ใส่เป็น เห็นป้ายติดไว้เป็นเมื่อกี้140ครับแต่ทำไมมันดูเล็กจังเลย มันลึกครับมันดูแคบแต่มันลึก ถ้าเมื่อกี้140จะตื้นๆแต่กว้างๆครับ โอ้ <laughs> ล้มหมดแล้วต้นกล้วย นี่ก็จะเป็นอาการ หลังจากซ่อมปั๊มครับ ก็ทำงานได้แล้วนะครับหลังจากที่จอดนิ่งมา 2-3 วัน โอ้ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้วพี่น้อง ก็ห้องหึมๆเลย ผมไปเบิร์ละต้นกล้วยเขา ตอนนี้ก็ถือว่าการทำงานก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ดีแล้ว เสียแพรก็งงๆเอ๊ะมันขาดได้ไง ใครรู้ก็ คอมเมนต์มาได้ครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรที่ปั๊มขาดนะครับนิ้วมันขาด โอเคครับคลิปนี้ผมก็พามาหานะครับ เสียแพรทีมงานดวงสมพงษ์นะครับ พามาดูหน่อยพอดีมาถึงก็ช่างออกไปพอดีครับ นี่ก็เสร็จใหม่ๆก็เลยลองดู น่าจะอาการปกติแล้วครับ โดนโควิดกินไปนะฮะรักษาหายแล้วตอนนี้ทำงานได้แล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ